สวัสดีค่ะท่านผู้ชม BORA Channel ดิฉันได้นำพาท่านเข้ามาถึงในพื้นที่ บ้านบางพางหมู่ที่ 4 ตำบลท่านาอำเภอกระปงจังหวัดพังงาเพื่อที่จะพบปะพูดคุยกับ คุณไสว จันทร์เปล่งนะคะซึ่งเธอ ได้ยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อตนเองในทะเบียนบ้านเนื่องจาก เธอไม่มีหลักฐานเป็นบุคคลไร้สถานะทางทะเบียนมาตั้งแต่เกิดนะคะก็ ขาดโอกาส ที่จะเข้าถึง การเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆในฐานะพลเมืองไทย มาเป็นเวลาเกือบ50 ปีทีเดียวค่ะเพราะว่า เธอก็อายุมากแล้วนะคะเกิดปี 2506 นะคะจะว่าไปก็เป็นคนรุ่นเดียวกับพิธีกรนี่แหละค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตพาท่านมาพบปะพูดคุยกับเธอที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่ 40/2 หมู่ที่ 4 บ้านบางพางตำบลท่านาอำเภอกระปงจังหวัดพังงาค่ะด้านซ้ายมือคนแรกของดิฉันคือคุณสุพิญญาแสงอภัยปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการที่ทำการปกครองอำเภอกระปงจังหวัดพังงาค่ะ ท่านต่อไปนะคะด้านซ้ายสุดเลยค่ะท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะคะนายชุมแตงเหมาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4บ้านบางพางตำบลท่านาอำเภอกระปงค่ะ
ดีครับ
ถัดจากท่านผู้ช่วยชุมนะคะก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณวัชรพงษ์อนันตมงคลกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 แห่งนี้ค่ะ
ดีครับ
แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะก็คือผู้ที่เราจะพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตของเธอนะคะคือ คุณไสวหรือนางไสว จันเปล่งค่ะ ก็สารคดีเรื่องเล่าจากบ้านบางพาง อำเภอกระปงนะคะก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องกรณีการเพิ่มชื่อ ของคุณไสว จันเปล่ง แล้วก็จะขอรับทราบ ความเป็นมาของคุณไสวนะคะว่า รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านรู้มาตลอด
จ้ะ
แล้วชีวิตที่ผ่านมาอยู่ยังไง
เราก็แอบแอบซ่อนๆอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกรบกวน
นะคะ แอบแอบซ่อนๆแล้วเวลามีงานสังคมในหมู่บ้านไปวัดไปวานี่ไปปกติไหม
เมื่อก่อนนี่จะไม่ค่อยไปแต่ตอนนี้ไปเยอะ
อ๋อค่ะ
<laughs> แต่ว่าเราอายเขาว่าค่ะเลยไม่กล้าไป
เราก็ไม่ได้ทำผิดคิดร้ายที่จะต้องหลบหลีกหนีสังคมอะไร
เราไม่เหมือนคนอื่น
แต่เรารู้สึกว่าเราแปลกเราไม่เหมือนคนอื่นค่ะแล้วจุดที่ทำให้คุณไสวเนี่ยคิดว่าเตงจะต้องไปดำเนินการและ จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยคือตรงไหนคือจุดเริ่มแรกเลย
คือว่านึกว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครแล้ว เรามีบ้านอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ครับก็ พี่ไสวแกมาอยู่นานผมเองเป็นผู้ใหญ่บ้านผมก็ไม่ทราบนะครับตอนแรกว่าแกไม่มีบัตร
ค่ะ
แต่มาทราบตอนที่ว่าแฟนแกเสียชีวิตไป
ค่ะ
แล้วจึงมาทราบว่าแกไม่มีบัตรเพราะว่าแก ถ้าไม่มีบัตรนะก็คงลำบาก
แกจะต้องไปแจ้งตายใช่ไหม
เพราะว่าทรัพย์สิน ใช่
ต้องไปแจ้งขอทรสีตอนหน้ากับท่านผู้ใหญ่เพื่อขอเพื่อทำเรื่อง
ใช่ ใช่ครับ ครับ
การตายของสามี
เขา ใช่ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าหลักฐานที่ว่าต่างๆเขามีทรัพย์สินมีอะไรพวกนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้พี่ถ้าคิดได้ดี
อืม ค่ะ
เพราะว่าถึงให้เขาไปขอยื่นคำร้อง เกี่ยวกับเรื่องทำบัตรครับ
ค่ะ โทษนะคะสามีคุณไสวเสียชีวิตเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณ5-6 ปีได้ไหม ฮะได้นะ
วันที่1 กุมภาพันธ์นี้ได้3 ปีจ้ะ
3 ปีครับ
อ๋อ
ประมาณ3 ปี
60 ปี60
ปี60นะคะ
ปี 60 3 ปี63
ดูในคำร้องที่ทางอำเภอได้ส่งให้ก็คือยื่นคำร้องเมื่อ 23 พฤศจิกายน 2560 นะคะนั่นคือหลังจากที่สามีเสียชีวิต
จ้ะ
และจะต้องนำหลักฐานประจำตัวประชาชนของตนเองเนี่ยไปทำ เรื่องใบมรณบัตรของสามี
ใช่ฮะ
ก็เลยไปทราบความจริงที่ทางท่านผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ทางท่านผู้ช่วย
ช่วยฮะ
ก็ มามีส่วน
แนะนำไปทำบัตรครับ
แนะนำ นะคะก็อยากรบกวนท่านผู้ช่วยชุมช่วย พูดถึง คุณไสวหน่อยว่าเป็นมาเรื่องราวเป็นมายังไงแล้วก็จุดเริ่มต้นที่ช่วยให้พี่เขามาดำเนินการทางทะเบียนนะคะ
ดูข่าวว่า เขาจะมีการทำบัตรอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
ก็ไปประสานกับทางปลัดก็แนะนำ
ปลัดคือท่านปลัดสุพิญญา
ครับสุปิญญาครับ
ไปพบกันที่อำเภอเหรอคะ
อำเภอครับไปประชุมอะไรผมก็เป็นคนไปว่ากับเข้าไปบ่อยๆกับที่ทำการของท่านปลัดก็มีอะไรก็สอบถามบางทีก็
ค่ะ
เรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่งผมก็ไปสอบถามแกก็บอกความจริงว่ามีบัตรอะไรไว้ก็ ติดตามแกว่าก็พาแกไปดูพา
ค่ะ
เหมือนคนที่ว่าไม่มีบัตรเราไปเพิ่มชื่ออะไรแบบนี้แต่ว่าต้องทำตามระบบขั้นตอน
ไปเพิ่มมันก็พาไปดู
ตอนที่ไปคุยนี่พาตัวคุณไสวไปด้วยไหมยัง
ไม่ทีแรกๆไม่ทีไปถามก่อน
ไปเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะ
ครับไปสอบถามก่อน ไปสอบถามอย่างนั้นถึงท่านปลัดท่านบอกว่าให้พา
หาไปดู
คุณไสวไปท่านปลัดก็แนะนำต่างๆ หลังจากนั้นก็ปลัดกับคุณไสวก็ประสานกันเองครับผมก็เป็นคนแนะนำทางแล้วก็
ค่ะ
ประสานกันเอง
ค่ะนี่คุณไสวเนี่ย มีพี่น้องกี่คน พ่อแม่เดียวกันมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนคะ
จ้ะ 7 คนจ้ะ
7 คนคุณไสวเป็นคนโต
คนโต
แล้วก็ลองไล่เรียงชื่อพี่น้องตัวเองสิคะ7 คนจำได้ไหม
ไสวเล็กแล้วก็ประสิทธิ์ ประสงค์ประเสริฐ และดินดาแล้วก็ประยงจ้ะ
ประยงคือคนสุดท้อง
จ้ะผู้ชาย
ค่ะ ท่านผู้ชมคะก็จะมีในพี่น้องทั้งหมด7 คน นะคะก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ การวิทยาศาสตร์มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็กฎหมายการทะเบียนราษฎรระเบียบสำนักทะเบียนกลางเองก็ มีการแก้ไขปรับปรุงให้เท่าทันกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ใช้กระบวนการนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นตัวช่วย ในการพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลว่าบุคคลนี้โดยสายเลือดแล้วเนี่ยเป็น ถ้ามีพี่น้องกันพ่อแม่เดียวกันหรือไม่อะไรก็ตาม ซึ่งในกระบวนการเหล่านี้ก็ช่วยเหลือการทำงานให้กับฝ่ายปกครองเราอย่างมากนะคะ แล้วก็ความผิดพลาดในการที่จะอนุมัติการที่จะวินิจฉัย นะคะให้ บุคคลต่างๆนั้นให้ได้รับสัญชาติไทยก็ ทำให้การตัดสินใจ ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นนะคะสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ของท่านปลัดเอง ก็ เรียนถามท่านปลัดสุพิญญาว่า นับตั้งแต่ตอนที่พี่ชุมเนี่ยท่านผู้ช่วยชุมเอาเรื่องราวมาปรึกษาพูดคุยนั้นท่านได้ แนะนำอะไรยังไงนะคะแล้วก็มีการดำเนินการอย่างไร ตามขั้นตอนต่างๆนะคะ
ก็เริ่มจากที่ผู้ช่วยชุมนะคะเข้ามาปรึกษาที่อำเภอค่ะถึงเคสของป้าไสวกับป้าเล็กนะคะสองท่านที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นก็คิดว่าเป็นเคสที่ไม่ได้มีข้อยุ่งยากอะไรมากมายนะคะก็
ค่ะ
เลยให้ทางผู้ช่วยชุมเนี่ยติดต่อมายังป้าไสวกับป้าเล็กเพื่อที่จะเข้าไปพูดคุยกันรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆว่าป้าเองเนี่ยมีหลักฐานหรือว่าพยานบุคคลใดที่สามารถยืนยันได้บ้างว่าป้าเนี่ยเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยป้าเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานนะคะแล้วก็จากการค้นหาทางทะเบียนราษฎรแล้วเนี่ยก็ไม่พบข้อมูลของป้าเล็กกับป้าไสวแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ไม่มีหลักฐานพยานก็ยังพอมีพยานบุคคลก็คือว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันของ ป้าทั้งสองนะคะเข้ามาเป็นพยานบุคคลให้เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากการสอบถามเนี่ยก็พอที่จะติดต่อรายของนางรรินดานะคะซึ่งเป็นน้องสาวได้นะคะก็หลังจากพูดคุยกับนางรรินดาแล้วเนี่ยก็ทราบว่าบิดาเป็นคนสัญชาติพม่าแต่มีมารดาเนี่ยเป็นคนสัญชาติไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ อย่างที่นำเรียนว่าเป็นเคสที่ไม่ได้ยุ่งยาก ถ้าเกิดว่าป้าเล็กกับป้าไสวแล้วก็นางรรินดาเนี่ยเป็นพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันหรือว่าร่วมมารดาเดียวกันเนี่ย ก็สามารถที่จะเพิ่มชื่อได้ในฐานะที่เป็นบุคคลสัญชาติไทยซึ่งมีมารดาเป็นคนสัญชาติไทยอยู่แล้ว
ค่ะก็จะเข้าเงื่อนไขของพระราชบัญญัติสัญชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พ.ศ. 2508 ในเรื่องของหลักสายเลือด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เท่าที่ดูจากเอกสารมีการลงบันทึกว่าเกิดที่ ระนองก็คือเกิดในราชอาณาจักรไทยนะคะ ทีนี้ในกระบวนการของ การรับคำร้องตามระเบียบสำนักทะเบียนกลางนะคะท่านปลัดคะจะรบกวนท่านพูดถึงขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากที่ค้นหาประวัติหรือว่าหลักฐานต่างๆทางเอกสารแล้วเนี่ยไม่พบใช่ไหมคะก็ใช้พยานบุคคลก็คือ น้องสาวที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นพี่น้องกันแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยป้าแกก็แจ้งว่าจะใช้ น้องสาวชื่อนางรรินดาเนี่ยค่ะในการที่จะเป็นผู้เทียบในการตรวจ DNA ทางสำนักทะเบียนอำเภอกระโปงก็เลยประสานไปยังหน่วยนิติเวชของ คณะแพทยศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์ในการที่จะเข้าประสานรับการปฏิบัติในเรื่องของการตรวจเลือดนะคะตรวจ DNA แล้วก็แจ้งชื่อผู้เทียบไปแจ้งชื่อผู้ที่จะรับการตรวจไปแล้วก็ทำหนังสือในการประสานไปทางโน้นว่า นัดวันไหนยังไงเวลาไหนเนี่ยค่ะแล้วก็เพื่อจะให้ป้าเนี่ยแกถือหนังสือตัวนั้นไปเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกทางโรงพยาบาลก็ตอบรับ การนัดหมายนะคะแล้วก็หลังจากนั้นป้าก็เดินทางไปตรวจโดยที่โรงพยาบาลเนี่ยจะส่งผลการตรวจเนี่ยมาที่สำนักทะเบียนอำเภอโดยตรงนะคะหลังจากนั้นก็ได้ทราบผลว่าทาง ป้าเล็กป้าไสวเนี่ยค่ะกับนางรรินดาเนี่ยมีความเชื่อมั่นได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันก็คือมีมารดาที่เป็นสัญชาติไทยเหมือนกันค่ะ
ทีนี้พี่ถามนิดนึงว่ากรมการปกครองเรามีโครงการที่จะให้ราษฎรซึ่งอาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะในการที่จะไปขอตรวจสารตรวจพิสูจน์ สาร DNA พันธุกรรมเนี่ยค่ะทางเคสของคุณไสวเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการหรือไม่อย่างไรคะ
เคสของป้าไสวนะคะตอนนั้นเนี่ยคือทางสำนักทะเบียนอำเภอเนี่ยก็ได้เชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการการตรวจสารพันธุกรรมกับกรมการปกครองนะคะแต่ด้วยที่ทางป้าไสวเนี่ยแจ้งว่าไม่ขอรับการช่วยเหลือเนื่องจากว่าพอที่จะมีทุนทรัพย์ในการที่จะไปตรวจด้วยตัวเองค่ะตอนนั้นก็เลยเดินทางไปตรวจด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ คุณไสวคะค่าใช้จ่าย ในการไปติดต่อที่อำเภอไปพบท่านปลัดไปไปมามาจากบ้านเราเนี่ย รถรานี่ไปยังไงมีค่าใช้จ่ายไหม
คนพาไป
อาศัยผู้ช่วยอ๋อ
จ้ะ
ครับ เป็น
ค่าตรวจประมาณ 4,000 ใช่ไหมถึงไหม
แล้วตอนนั้น
ไปรถเองไหมอ่ะ
พารถไปแต่ว่าค่ะ
เออ
มีรถเองอ่ะ
ใช่ เอารถไปเองก็มีค่า
รถยนต์ไปเอง
หลาน
น้ำมัน
มีค่าน้ำมัน
พาไปจ้ะ
ค่าน้ำมัน
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
พากันไป
อืม
ไปพักค้างคืนไหม
ประมาณการได้
ไปกี่ครั้ง
ไปกลับ ไปกลับ
ไปครั้งเดียว
ไปครั้งเดียว
ไปกลับ
นะไป
ก็ทราบผลเลยเหรอ ไปถึงที่นู่น
แล้วคือ
มีความพร้อมของญาติพี่น้องของตนเองที่จะช่วยเหลือกันพากันไป
จ้ะ จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาตรวจผลส่งมาที่อำเภอโดยตรง ทางอำเภอได้รับผลการตรวจพิสูจน์ สารพันธุกรรมแล้วดำเนินการยังไงคะ
ก็หลังจากได้รับผลการตรวจนะคะก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นผลการตรวจหรือว่าการยืนยันถิ่นที่อยู่ของจากทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางเจ้าบ้านที่ ป้าไสวแกจะเพิ่มชื่อนะคะก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดทำบันทึกขออนุมัติท่านนายอำเภอในการเพิ่มชื่อค่ะโดยอ้างอิงระเบียบกฎหมายในส่วนของระเบียบสำนักทะเบียนกลางข้อ103นะคะซึ่งเพิ่มชื่อบุคคลที่มีสัญชาติไทยตามกฎหมายซึ่งของเคสของป้าไสวก็เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดโดยมี มารดาเป็นผู้มีสัญชาติไทยค่ะ
ค่ะ ก็ทำรวบรวมประมวลผลต่างๆทำความเห็นเสนอท่านในฐานะ คือการเพิ่มชื่อเนี่ยต้องเป็นท่านนายอำเภอเป็นผู้อนุมัติก่อน แล้วก็ท่านนายอำเภอก็ใช้อำนาจของนายทะเบียน คือท่านนายอำเภอสวมหมวก2ใบ ใช่ไหมคะอนุมัติการเพิ่มชื่อเสร็จก็มา อนุญาต
ค่ะ
ให้มีการกำหนดเลขประจำตัวประชาชน
ใช่ค่ะ
ของคุณพี่ไสวกับคุณเล็กนะคะ ได้เลข8
เป็นเลข5เพิ่มชื่อใช่
เป็นเลข5 เพิ่มชื่ออ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็โชว์บัตรได้ไหมคะ
บัตรโชว์บัตร
เห็นไหมคะ
ประชาชน เอาไว้นะ โอเค
หลังจากถ่ายทำบัตรประจำตัวประชาชนใบแรกในชีวิตได้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรมั้งคะ
รู้สึกดีใจ
นะคะ แล้วก็ หมดละความรู้สึก เกรงกลัวที่จะต้องหลบซ่อนเอาหน้า
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะ
จ้ะ
ให้เดินออกไป
ไปไหนก็กล้าไปไปไหนก็ไปได้เมื่อก่อนนี้ไม่กล้าไปให้แฟนออกหน้า
ค่ะแล้วแฟนนี่คือเจ้าบ้าน
ชาวบ้าน
หลังนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็สามารถทำนิติกรรมทำ ธุรกรรมอะไรได้แล้วก็
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ท่านผู้ชมคะเรื่องเล่าจากบ้านบางพางหมู่ที่4ตำบลท่านาอำเภอกระปง วิถีชีวิตของคนไทยนะคะเธอเป็น ลูกของคุณแม่ที่มีสัญชาติไทยคุณพ่อเป็นบุคคลต่างด้าวเป็นสัญชาติเมียนมานะคะ แต่ว่าเธอก็เกิดในราชอาณาจักรไทยค่ะ มีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทยตามพระราชบัญญัติสัญชาติโดยหลักของการเกิด นะคะพี่น้อง พี่น้อง7คนก็ตอนนี้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ทั้ง7คนแล้วนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ ทีมงานสำนัก ทะเบียนสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองสำนักทะเบียนอำเภอกะปงนะคะก็ในวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณไสว จันทร์เปล่งท่านผู้ใหญ่วัชรพงศ์ท่านผู้ช่วยชุมเป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณามาบอกเล่าพูดคุยถึง เรื่องราวของคุณไสวนะคะเพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้ในการทำงานและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าถึงสิทธิต่างๆที่ทางรัฐจะจัดการให้ท่านนะคะโดยที่ ยังเป็นบุคคลไร้สถานะทางบุคคลอยู่ก็ ไม่ต้องเกรงกลัวไม่ต้องหลบลี้หนีหน้าเหมือนอย่างที่คุณไสวแกเผชิญมาเกือบตลอดชีวิตนะคะตอนนี้เธอก็ได้เป็นบุคคลสัญชาติไทยมีทะเบียนบ้านมีบัตรแล้วก็เปิดตัวเปิดใจที่จะออกสู่สังคมอย่างเรียกว่าเชิดหน้าชูตาได้แล้วล่ะค่ะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงค่ะ
จ้ะ